เข้าสู่ช่วงที่สองของขายยาสมุนไพรกับผมนายซาภูวัน เจะมะนะครับ ก็มาแล้วจากสงขลานะครับสิบกับ เบอร์สิบห้ากระปุกยะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ยะลาเบอร์สิบห้าสี่หกเป็นหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ อ่าโอเค เบอร์ที่สามครับศูนย์สองห้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามหนึ่งถึงสี่นะครับศูนย์สองห้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามหนึ่งถึงสี่ครับ ศูนย์สองห้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองห้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามสองศูนย์สองห้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามสามศูนย์สองห้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามสี่ครับ เบอร์สิบเบอร์ห้าหนึ่งกระปุกนะครับ เบอร์สิบเบอร์ห้าหนึ่งกระปุกโอเค หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ เวลาจะฟีบดียายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์